สวัสดีครับพี่น้องบิดบอแกนแฟนบอลแล้วครับมื้อนี้เราอยู่ที่สุรินทร์ครับ กิจกรรมล้างบ้านครับ หลังจากเตะลาลงมาแล้วครับพี่น้องครับ
น้องเอ้ยยังว่าจะเล่นบ่นั่งหัวอยู่ขอบสนามกันเลย
นะครับ เออกิจกรรมย่าบ้างครับพี่น้องครับ
หัวจนไง
เพ่งหัวโปกหัวยาวครับพี่น้องครับ หัวโปกยังมา เอา ท่านี้มีหอด หงไฟหงปะ เออ สู้ๆเด้อภาษาผมสั่นอ่ะ เอ้ย สาวผมสั่นครับพี่น้องครับ เออดีใจหลาย มวนกุ๊บครับพี่น้องครับรีแลกซ์หลังเลิกงานครับ โอ้แห้งคือหลายแท้ ยกกล้องมาท่านเบิดเด้ ตายแล้ว ตายแล้วพี่น้องครับตายแล้วครับ เออเจอลูกโตครับ มาครับ ไปครับเสิร์ฟครับ แห้งคือหลายแต่ว่า
สองลูก หลายสอง
ครับมาอีกแล้วครับพี่น้อง ไปเลยครับ ตัวตึงครับพี่น้องครับตัวตึงครับ
มึงก็ไปยืนไกลโพด
เขาน่าจะแบ่งเป็นทีมผมสั้นผมยาวเนาะ อันนี้ทีมทีมผมสั้นครับ
เอามือรู้ไปเสิร์ฟที่บ้านแพ้คนยืนไกลขนาด
เออแห้งหลายครับ ตัวตึงครับนี่ครับ โอ้พี่น้อง กิจกรรมยามว่างครับ ผู้ลางคนกันนอนครับพี่น้องครับ
อันบอลเล่เนี่ยบ่แม่นของโรงเรียนเนี่ย เอามาน้ำรถเนี่ย
เด้อ โอ้สนามเลยเนาะ ยอด
ไม่มีใครบอกไม่ปล่อยเลย
ดีใจหลายครับพี่น้องครับเสิร์ฟพิกเน็ตครับ ดีใจหลายครับพี่น้องครับ
มีการ
ตัวตึงครับตัวตึงครับพี่น้องครับผู้จัดการทีมครับ
ให้เขารีวิวครับ
อันนี้ ที่บุญสร้างครับพี่น้องครับ นี่ที่บุญสร้างครับ สู้ๆนะคุณสร้าง เย้ สู้ๆนะผมสั้น <laughs> สั้นป่าวะ โอ้ย แห้งขึ้นหลายแต่ว่าขนาดยกกล้องเบิดมือ เมื่อนี้ก็เอ้าก็เดินทางไปอุบลต่อครับพี่น้องครับบรรยากาศ หลังเตะลาลงมาแล้วครับทุกคนก็ผู้ลงคนก็นอนครับพี่น้อง นอน ผู้ลงคนก็ออกกำลังกายครับเพื่อสุขภาพเพื่อความแข็งแกร่งครับพี่น้อง เพื่อความแข็งแกร่ง กรรมการเอาไว้เด้อกรรมการนะ ตบใช้กรรมการนะ กินยาไปเงี้ยแตกเนี่ย เออเออเออ สูงสูงนะยุ่มเอายุ่มเอา สูงสูงอ่ะยุ่มเอายุ่มเอาแท้ <laughs>
ว่าเล่นนะดอกคุณย่า
ผมสั้นสู้ๆนะ
ยุ้มใส่ยุ้มใส่
เออ เอ้ยผู้จัดการทีมครับพี่น้องครับ เออ
หน้าบล็อกรัสเซียเวอร์
เสื้อลายก็เล่นดีนะเสื้อลายโชคครับหมอลำโชคครับ หมอลำ โอ้ผมสั่นนะผมสั่นนะธนดลล่ะ คนขับรถบัสอ่ะ เอา ตบ ตบอยู่กับหมองครับพี่น้องครับเอาเตะกันแล้ว อาคลิปนี้ฝากพี่น้องสมิกันครับนะครับเดี๋ยวเราไปเชียร์บอลเลกันต่อครับผมโอ้มันกรุ๊ปเลยพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับ